สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทักทายวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็แวะมา หา มาดูเพนียดที่ผมสั่งไว้นะครับ ใบเก่านี้ มีคนมาขอแบ่งไปเลยครับ ก็ลองทำใหม่นะครับ พี่น้อง เป็น เพนียดเถรนะครับผม เถรเปิดประทุนนะครับผม นี่ครับ งานดีนะครับพี่น้อง นี่กลไกนะครับ อันนี้ตรงนี้ยังไม่มีสปริงสับอะไรยันนะครับ จะใช้เป็นเหล็กอันนี้เอาครับ งานก่อนแกต้องใช้สปริงตัวนี้ดันครับ ผมก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่ครับ ใบก่อนของผมเป็นวงกลมนะครับ อันนี้เป็นวงรีครับ นี่ครับ เป็นขอนไม้แกงนะครับผม อันนี้ถอดได้ ใส่ได้ นี่ครับ อันนี้ก็จะใส่ประมาณนี้ครับ นี่ครับผม ใบนี้ก็ อาจารย์ทุนทำอยู่ประมาณ 2,000 รวมส่งนะครับพี่น้อง 2,000 รวมส่ง ใบนี้ผมขอไปใช้ก่อนครับ เพราะว่าใบก่อน มีทีมงานมาขอแบ่งไปแล้วครับ ก็เลยแบ่งให้ไปเล่น ทรงนี้เป็นใครชอบทรงกลมก็ได้นะครับ เป็นทรงกลมหรือ ทรงรีแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ใครชอบครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นหัวเส้าปรับได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งหัวนะครับ หลุดจองครับ หัวเส้าปรับได้ ดีนะครับ ตัวนี้เล่นสายป่า เวลาไปเกาะกิ่งไม้มันดีครับ มันไม่ตายตัวครับ อันนี้มันก็จะหมุนได้ นี่ครับ หมุนได้ตายตัว เราใส่ตรงไหนเราก็ปรับเอานะครับ ตัวนี้เป็น นี่ครับแอนติก พร้อมแป้นนะครับ พร้อมแป้น ถ้าท่านใดสนใจก็ สั่งได้ครับ อาจารย์แหม่มครับ งานดีนะครับผม ไม่มี ผมก็ว่าใน วงการนี้ที่ทำมาก็เป็น ของอาจารย์แหม่มนี่ครับทำดี อันนี้เป็นลูก อันนี้ แกทำล็อกอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้ครับ ดูใกล้ๆครับ ดูให้ดูใกล้ๆ ดูงานใกล้ๆเลยครับ นี่งานเชื่อมงานลูก งานบีบบังคับเนี่ยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย ผมว่าอาจารย์แหม่มนะครับทำคนแรก แบบนี้นะ ตัวเนี้ย ช่างอื่นจะไม่มีล็อกข้างบนข้างล่างนะครับ จะเป็นแค่เห็นเรียก หัวเส้าขยับขึ้นได้เลยครับ ตัวนี้จะไม่ทำล็อกแบบนี้นะครับ นี่ครับ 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 นี่ครับอ้าวถ้าท่านใด โทรมาครับ เบอร์ผมก็ 0848914140 นะครับ นี่อาทิตย์หน้ามาเอาครับเพนียด เดี๋ยว นี่ครับนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงนี้ครับผม ผมนกเขาใหญ่สายคลองสวัสดีครับ